สวัสดีครับผมก็มาอยู่เกม Line Rangers Season 3กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตอนนี้ล็อกอินตอนเย็นนะครับ ก็ได้5 Ruby นะครับผมใครยังไม่เข้าก็รีบเข้าซะนะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ตามสัญญานะครับ ว่าจะมาทำมาเล่น ID หลักให้ดูนะครับ ขนนกเต็มเดี๋ยวไปเล่นก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึง จะพูดเรื่อง ID นะแป๊บหนึ่ง มี เนื่องจากมีน้องเนี่ยถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับ ID นะ ผมก็เลย นึกได้เพิ่งนึกได้นี่แหละว่าจะลองทำดูแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับจะลองทำเรื่อง โพสต์ ID ขึ้นคลิปเลยขึ้นบนคลิปเลยนะ <laughs> ก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับผมหรือว่า คนที่เทพๆก็ได้นะ คนที่เทพๆนะครับผม เอาให้น้องๆเขาได้แอดขึ้นไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวว่าจะลองทำดูในคลิป เริ่มต้นเนี่ยคลิปหน้าแล้วกัน จะทดลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือไม่ work นะ ไม่รู้แอดไปก็จะมีคนแอดไหมโพสต์ขึ้นไปเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูผลตอบรับก่อนว่าน้อง คนที่ไม่มีเพื่อนเนี่ยจะมีคนแอดมากขึ้นไหมนะครับ อะไรอย่างนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็จะทำต่อนะครับผมอาจจะทดลองสัก100คนแล้วกันนะคนคลิปละ10คนแล้วกันคลิปละ10 ID นะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะให้ขึ้นในคลิป ขึ้นชื่อบนคลิปผมนี่นะ ก็ เม้นไว้ได้นะครับ เม้นไว้เลยว่าฝากโพสต์ ID นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือพิมพ์ให้ถูกนะ ID ของน้องเองนะครับผมถ้าเกิดพิมพ์มาผิดแล้วพี่โพสต์ขึ้นไปผิด คนเขาแอดไม่ได้นะครับ ก็เสียผลประโยชน์ไป ก็จะ เอา100คน ตามลำดับ จากคนที่มาคอมเมนต์ก่อน นะครับผมเอางั้นดีกว่า จะได้ ไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ โอเค พิมพ์ให้ถูกนะ <laughs> ไม่ใช่พิมพ์ผิดนะครับผมเอาว่าฝากโพสต์ ID นะครับ เมื่อวานเป็นไงนี่ครับ ส่งท้าย <laughs> ไอมูล2ตัวแล้วก็ DR อีก2ตัว แล้วก็ไอ้นี่ เปิด Friend Point นะครับ gacha Friend Point 100 Friend Point ก็ได้มานะครับผม ดวงเฮงก็เอามาอวดกันมาเล่น stage หลักก่อน stage พิเศษนะครับเนี่ยดูดิพอเวลาผมจะทำคลิปเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมเพราะว่าต้องมารอให้ขนนกมันมีไง แล้ววันนี้ไปธุระกลับมาปั๊บมันไม่มีโอกาสได้ทำขนนกเต็มสุดท้ายไม่ได้เล่นดูดิ มาดู มีอสึกะแล้วดีกว่าไหมเดี๋ยวดู <laughs> นะครับผม อ้าว นะอันนี้ไม่ได้แช่มันนะไม่ได้ใช้ ไอเทม freeze มันนะครับก็เลยอาจจะนานหน่อยจริงๆน่าจะจบไปแล้วแหละ มา เอาขนนกลดแล้วก็ไปเล่น arena ดีกว่า โอ้ยได้สักตัวดีวะ <laughs> โอเคมา arena นะครับ ดูว่า ถ้าเกิดจังหวะดีๆนะก็จะเห็นว่าเห็นประโยชน์ของอสึกะนะครับผม ว่าหลายๆคนก็เห็นรู้อยู่แล้วถ้าคนไหนมีอสึกะนะครับ มาดู ขนาด ID รองผมไม่มีผมยังอิจฉา ID หลักตัวเองเลยเนี่ย <laughs> อ่ะแต่อันนี้ไม่มีไก่นะ ไก่ไม่มีนะผมแล้วดูดิถามว่าตัวที่เคยเป็น super master แล้วเนี่ย <laughs> เราก็จะได้ย้ำมันอยู่อย่างนั้นแล้วครับเนี่ยอ่ะดูไอ้มูดิ แต่ไอเนี่ย แม่งขาดตัวเดียวแม่งไม่ได้นะครับ <laughs> ทำยังไงก็ไม่ได้เนี่ยเก็บปั้น เนี่ย ไอ้เนี่ยปั้นจาก7 ดาวขึ้นมาก็พยายามแล้วนะ พยายามแล้วหาไม่ได้จริงๆจับไม่ได้เลย เล่นมาเป็นปีเนี่ย อ่ะมาโอเค แล้วก็น้องที่ถาม ทิ้งไว้นะครับว่า ทำไมมีเพื่อน เพื่อนเยอะจังครับเพื่อนที่เป็น Ultra Master เยอะจังครับใช่ไหมก็ ส่วนใหญ่แล้ว ID หลักเนี่ยต้องแยกกันนะครับ2 ID หลักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ add เข้ามามากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไลน์เนี่ยเป็นไลน์ของแม่ เป็นไลน์ของแม่พี่นะครับ <laughs> พี่ก็ไม่กล้าที่จะไปแบบว่า ไป add เพื่อนมาเยอะแยะไปหมดมันไม่ได้ไงโดนด่านะครับผมแล้วก็แต่ว่า ก็มีบ้างที่เราไป add เข้ามานะครับ แต่ไม่เยอะน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ add เข้ามามากกว่านะแต่ ID รองนะครับ ID รองที่น้องทิ้งคำถามไว้ในคลิปนั่นแหละก็ จะมีที่แบบว่าไปหา add ID ในเว็บของ Line Ranger นะครับมันจะมีแต่ก่อนนู้นเขาจะมีทิ้ง ID ไว้คนที่แบบเก่งๆเงี้ย เขาจะโพสต์ ID เราก็ไป add นี่ นะ ก็ add ได้ไม่เยอะหรอก แล้วก็ คนที่บอกว่าจะขอเพื่อนเทพๆขอ ID เพื่อนเทพๆพี่สาบานให้พี่ตายเลยนะครับ <laughs> พี่ไม่มี ID เขาแล้วนะ คือแบบพอ add ตรงนั้นปั๊บก็คือจบแล้ว ID นั้นก็คือลืมเราได้เข้ามาเป็นเพื่อนแล้วคือจบเลยนะครับผม ถามว่า เพื่อนที่ น้องเห็นอยู่เนี่ย เห็นว่ามี พี่มีเพื่อนเยอะเนี่ย พี่รู้จักเขาจริงๆกี่คน นับคนได้เลยนะครับผมจริงๆ บางทีแทบไม่รู้จักกันเลยนะครับเขา add มาเราก็ขอบคุณนะครับผมเราก็ ID นี้เนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป add ใครเลยครับ แล้วก็เรื่องทำคลิปนี่แหละนะครับ ที่มาทำ channel ก็ถึงได้มีคน add เรามามากขึ้น อ๋อจริงๆแล้วเริ่มต้นด้วยต้องย้อนไปขอบคุณ คุณกิตติสันนะครับผมคุณกิตนั่นเอง นะ คุณดาฟนะครับ ID เนี่ย ผมเคยไปโพสต์ ทิ้งไว้เฉยๆในใต้คลิปของคุณดาฟเขาไว้นะครับ ว่า ฝาก ID ครับ ก็คือหวังว่าเฮ้ยจะมีใครมา add เราสักคนสองคนก็โอเคแล้ว แต่ไปมาวันรุ่งขึ้นอ่ะ ดาฟก็ทำคลิปก็คือ เอา ID ไปโพสต์ในบนคลิปเหมือนที่ผมจะทำเนี่ยนะครับ แล้วอยู่ดีเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าวันนี้มีคน add มาเยอะกระหน่ำกระหน่ำปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเราก็รับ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 ไม่ทันเลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น พอเราได้ไปดูคลิปของดับโอ้โห ID เรามันขึ้นนี่หว่า นะครับผมก็จะได้จากตรงนั้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะมีเพื่อนได้ก็ต้องขอบคุณ คุณกิติสันนะครับผม ไม่ลืมนะครับ คุณดาบ ช่องอะไรนะกิจ tv นะครับก็ไปหาดูกันได้สำหรับน้องๆ ที่บอกว่าเริ่มเล่นเพราะผมนะครับ ก็ ฟังแล้วก็โอเคนะ ก็รู้สึกดีดีใจนะครับ ก็ มีหลายๆ channel นะ บางทีพี่ก็อาจจะทำคลิปช้านะครับ <laughs> อู้บ้างอะไรบ้างนะนานๆทีจะออกโผล่หัวมาสักทีนะครับ ก็ช่องอื่นก็มี Line Ranger 999 นะครับผมก็เป็นหัวหน้ากิลด์ผมเอง แล้วก็ คุณกิติสารคุณโซล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เด็กเซิร์ช แล้วก็อะไรกัน อะไรนะ A Channel A อะไรนะ อะไร T K เดี๋ยว ไอ้เหี้ยจำชื่อ Channel เขาไม่ได้เนี่ยอายเนี่ย <laughs> น่าอายเนี่ย เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ใจเย็น ถ้าเกิดดูตรงนี้นะ ดู arena ไปก่อนนะครับผมจะเห็นว่าอาซิกะ ใส่ skill ทีหนึ่งก็ ล่วงเป็นแถบนะครับผม คือแบบว่าเล่นแบบว่าสบายใจไม่ต้องดูไม่ต้อง เน้นอ่ะ เอ๊ะพี่ขอโทษว่ะจำชื่อ HL อะไรวะ KT K เอ๊ะจำสลับอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูให้ อย่าง ID แบบว่าคนในกิลก็ได้นะขออย่างเช่นแบบว่าคุณสุภพลน่ะนะครับผม อาจจะแบบว่าถ้าเพื่อนยังไม่เต็มนะถ้าทิ้ง ID ไว้ก็ได้นะครับผมก็ จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะถ้าได้คุณสุภพลไปน่ะ นะโหดโหดกับพี่นะครับผมคนเนี้ยHLKT นะครับผมHLKT TV นะครับก็ไปลองดูกันได้ Channel อะไรกัน ถ้าลืม Channel อื่นไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ใครที่เป็นมือใหม่ก็ไปลองดูคลิปของหลายๆคนดูนะครับ อาจจะได้แนวทางได้ความรู้มากกว่าพี่ที่อาจจะไร้สาระนะ ซะมากกว่านะครับ ไป เฮ้ยทำไมเล่น8นี้เนี่ย เห็น skill อาสึกะยัง แต่ก็หาไม่ได้แล้วนะคือถ้าน้องคนที่เล่นใหม่บอกว่ามันดีนะพี่ตัวเนี้ย จะไปหาจากไหนหาไม่ได้แล้วนะครับผม ใช้ skill ปึ๊บ โอ้ อันนี้ถึกมากอ่ะ ไอ้มงเนี่ยแต่ก็ตายอยู่ดีนะ จริงๆว่าจะ ใส่ ID แล้วตั้งแต่คลิปนี้นะครับแต่ว่า ก็ไม่รู้จะไปเอา ID ใครมาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ID เขาจะอนุญาตไหมนะอยู่ดี จะไปเอา ID ของใครมา ขึ้นในคลิปเนี่ย เผื่อเจ้าตัวไม่ยินยอมเนี่ย ก็แย่ดีนะครับนะ ก็เลยต้องรอประกาศในคลิปนี้ก่อนนะแล้วก็คลิปหน้า ค่อยขึ้นชื่อ อ้าวแย่เว้ยมงตาย โอ้ เนี่ยพอมาลิใช้เพิ่มพลังนะแต่ว่าเมื่อกี้ ถ้าใครสังเกตเห็นจะเห็นว่า บาวโดนัทเนี่ยพลังไม่ได้เพิ่มนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันไม่เพิ่ม พลังไม่เพิ่มขึ้นนะหลอดมันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้มันเพิ่มยังไงของมันนะ สำหรับคนที่บอกว่าน้องคนที่บอกว่าไม่ผ่าน ด่าน8 9 10นะครับอารีนา คือว่าถ้าจะแพ้ก็ออกต้องรีบกดออกก่อนเลยนะครับ กดเป็นใช่ไหม กดออกเนี่ยกดด้านขวาเนี่ย แล้วก็เข้าไปเล่นใหม่ พยายามหาเพื่อนเทพๆให้ได้ จริงๆแล้วเพื่อนไม่ต้องเทพมากก็ได้นะถ้า จังหวะเราดีแล้วก็ คือลองสัก10รอบ15รอบมันต้องผ่านอ่ะเอาดิ ยังไงมันต้องได้อ่ะ นะครับผม มา แล้วจะเห็นว่ามีอาจิกะนี่ก็สบายไป108จริงๆนะ มาสตัน ถ้าไม่อาจิกะก็แซลลี่นะครับอัลต้าแมชชีนถ้าไม่อัลต้าแมชชีนก็เนี่ย ไอ <laughs> เลออสบาวนะครับผม ต้องโดนสตันสักตัวแหละนะ ไอตัวใหม่ของเดือนนี้ก็ยังไม่ได้เปิด gacha นะครับก็จะไปเปิดเดือนหน้า อีกไม่นานเองเนาะ เนี่ย13ก็นานกันนี่ว่า <laughs> นานใช้ได้เลยเนี่ย ก็นั่นแหละเดือนหน้านะครับ มา เล่นด่านปกติเอ้ยด่านพิเศษอ่ะมา ยังไม่ได้เล่นเลย อันนี้ก็เก็บเอาเงินเอาเลเวล เป็นการดูค่าเวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากจะมีเพื่อนเพิ่มนะครับก็อย่าลืมทิ้ง ID คอมเมนต์ไว้นะครับว่า ฝากโพสต์ ID นะครับผมเอาชัดๆนะสำหรับคนที่ไม่อยากให้เฮ้ยแบบว่าไม่ที่ผมอยากฝากแค่ในใต้คลิปเฉยๆไม่อยากให้ไปออก ในคลิปก็ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าฝากโพสต์ ID นะครับผม ก็พิมพ์อะไรก็แล้วแต่น้องนะครับ รับแค่100 คนนะครับใครเป็น100 คนแรกก็ พอครบ100ก็โอเคแล้วก็จบนะครับ ใช้เวลาประมาณ10คลิปนะ10คลิป ของ Channel ผมก็ประมาณ ปีกว่าแหละ <laughs> กว่าจะจบอ่ะนะ <laughs> น้องบอกเฮียพี่ไม่ต้องโพสหรอกกูไปหาเองดีกว่านะอย่างนี้นะ ID กว่าพี่จะโพสครบ100 คนนี่แม่งเฮียเกมมันไปถึงไหนแล้วนะ ล้อเล่นนะครับผมก็ช่วงนี้จะทำทีๆหน่อยละกันนะ เลเวลขึ้นแล้ว ก็สะสม ruby มาจากไหนยังมีน้องถามอีกนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับประมาณนี้นะพอเวลาเราขึ้นเลเวลเราขึ้น มีกิจกรรม ให้เชิญเพื่อน นู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายแหละเก็บนะครับผมเก็บจริงๆแล้วเมื่อคืนมี 1,600 นะแต่ว่าดันไปเปิดอันนี้ เปิดอุปกรณ์อะ แต่แบงค์ไงเสียไป100อะ ไม่ได้เลยที่อะไรเลยนะครับผม เล่นให้มันผ่านเร็วๆดีกว่าเนาะไม่งั้นมันจะนานนะครับผม ถ้าจะไม่ใช้ไอเทมมันก็ได้นะแต่มันก็นานอ่ะ หมดแล้วยังไม่ได้เล่นฉากอื่นเลยนะครับ เพราะว่า ก็มัวแต่เก็บ arena มาแล้วนี่ก็ตอนเย็นแล้วเนี่ย6 โมงเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วนะ ก็เก็บ arena มาเพื่อที่ทำคลิปตอนเย็นเนี่ยนะครับ มันก็เลย ตอนแบบว่าตีสี่ตีห้าหรือว่าตอนช่วงเช้าไม่ได้เล่นนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผม <laughs> เวลาที่ วันไหนที่ทำคลิปก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมก็มักจะเสียโอกาสในการเล่นไปนะครับ แต่ถ้าเล่นไปก่อนตั้งแต่ตอนนู้นตอนตีสี่ตีห้าหรือว่าตอนเช้าๆก็จะไม่ได้ทำคลิปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะแลกกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ บอกแล้วว่าเป็น ID ของแม่นะครับผม ก็เครื่องก็อยู่ที่แม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเอามาเล่นมันก็มีแค่จำกัด พอเอามาเล่นปุ๊บก็ไม่ได้อัดพอจะเอามาอัดก็ไม่มีขนนกจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็สลับกันแบบนี้คลิปมันก็เลยไม่ได้ออกนะครับ แล้วก็ ส่วน ID รองเนี่ยตัว Ranger ก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับมันก็ จะเอาไปมาเล่นให้น้องๆดูมันก็ตังหงิดตังหงิดนะครับผม ก็เลยสรุปแล้ว ไม่ต้องทำดีกว่า <laughs> มันก็วนเวียนอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายคุณสุภพลก็บอกว่าเดี๋ยวมาก็หายไปอีกนั่นแหละ นะครับ <laughs> ผม ก็เลยไม่ได้ทำไง มา เมื่อกี้มัวแต่แพร่มอะไรไม่รู้ มา แอฟริกานี่มันเสียอย่างเดียวนะ เสียคือมันใช้แร่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัพแร่ขึ้นไปให้พอใช้กับเรนเจอร์ที่มีใช้แร่สูงนะ ต้องพยายามอัพแร่ไว้ก่อน เท่าไหร่แล้วเนี่ย 19 นาที ไป ก็ ไว้คลิปหน้าก็จะเป็นการโพสต์ ID แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะ ทิ้งใครอยากให้มีเพื่อนเพิ่ม หรือว่า เทพแล้วก็ได้นะ ถือว่าช่วยกันนะครับ ช่วยน้องๆกัน แล้วน้องๆก็ต้องช่วยพี่ด้วยนะครับ โดยการห้ามพิมพ์ ID ผิด นะครับผม ไม่งั้นก็จะงงเดือดร้อนกันเป็นใหญ่นะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม